ที่เขามาตั้งใจได้รำร้อนเองก็เพราะลุงเองนะเขาไปทางไหนเขาก็ไม่มีหรอกทีแรกเขาก็เอาบอก
อืม อ๋อ
ลุงไม่ได้ ก่อนนี้ก็มายกทีนี้เขาไม่มีอ่ะ จะตั้งเลยมันก็ไม่ได้ตั้งเฉยๆไม่ได้ต้องวัด ทั้งนั้น ที่งานโอ้นี่ ก็ขัน
ใช้ซิลิโคนแปะเอาครับ
เดี๋ยวทำยังไม่ต้องนี่เลยพี่
ตัวศาสตร์พื้นฐาน ฝรั่งถ้าในบ้านอาจารย์นี่จะ ปลูกไม้อะไรบอก
เดี๋ยวมันนั่งเรา
เขาชอบ
พ่อมา
หมอแต่ยังลุง แต่ลุงก็ต้องมาทำไงล่ะ
จ้า
ต้องมานั่นไม่อะไรไม่ เป็นอย่างเงี้ย
ถ้าลุงแก่ไม่บอกหนูหนูก็ไม่รู้หรอกว่าอะไรต้องยังไง
โอ้มันไม่ได้เนี่ย
ใช่
ไม่รู้ว่าเอาที่นั้นงานมันงานมาจัดทำตั้งแต่เย็นวันมันทำก็ไม่ได้แต่ทำมันก็ต้องยกครู
อืม
เจ้าของบ้านก็ต้องเสียอีก ลุงจะมาทำเฉยๆอะไรเฉยๆลุงก็ต้องมีครูบาอาจารย์คอยคุ้มครอง ลุงจะมานอกจากมาทำตอนเช้ามืดเท่านั้นแหละ
ย้ำลุงดีนะ พี่แก พี่แกเคยไป
เขาเรียนมาแบบนี้ไม่ให้เรียกไม่ให้ตั้งค่าตัว ห้ามเรียก ครูบาแต่เรียนมาเพราะว่าบางทีคนตังน้อยตังอะไรมันไม่ได้มันต้องเผื่อ คนตังน้อยมั่งอะไรมั่งเขาจะให้ก็ได้ไม่ให้ก็ไม่เป็นไร ไหนยืมมาเช็ค มันรีบเด้งเท่าไหร่
ไอ้เตยไปนู่นไอ้เตยไปจำ
เช็คอันแดงใช่ไหม
เออ
นี่ไง ลุงจะจับ อะไรของลุงก็ไม่รู้
ไอ้นั่นกระเด้งออกมา